ตอนนี้เรามากินอาหารเที่ยงนะครับ ซานกุยหยวนเฉียวเดียน ป้ายชวนบาร์นะ
ก็สำหรับในคลิปนี้นะครับพามากินอาหารท้องถิ่นนะฮะ ของเมืองจีนเนี่ยเป็นหม้อไฟนะครับเป็นหม้อไฟผักดอง นะฮะหม้อไฟของเมืองฉงชิ่งนี่ขึ้นชื่อมากนะครับตอนนี้เราอยู่ ที่เมืองฉงชิ่ง ใน เขตเมืองย่อยที่เรียกว่าชื่อเมืองว่าเฟิ่งจีนะครับ เดี๋ยวจะ ให้ชมบรรยากาศนะครับว่าหม้อไฟที่นี่ไม่เหมือนบ้านเรานะเขาจะ มีความน่าสนใจหลายอย่างทีเดียวเนี่ยแต่รสชาตินี่เผ็ดร้อนน่าดูเลย นะครับ บางคนก็เรียกหม้อไฟเสฉวนนะครับ
คืนนี้เราทำอะไรกันดีไม่ใช่นอน เพราะว่าวันนี้ได้หลับเต็มอิ่มแล้ว คืนนี้เราทำอะไรกัน
อุ้ยดีมากผมบอกให้มื้อนี้ ท้องถิ่นนะปลา
โอ้
เยี่ยม อันนี้
ตะเกียงเหรอครับ โอ้ยถ่านแน่ๆเลยครับข้างใน เอาภูเขาไฟมาตั้งบนน้ำนะครับ
เราก็ทำอย่างนี้ ขออนุญาตนิดหนึ่งนะครับ เพื่อความสวยงาม
ลืมปิด
讲我解释啊，要先什么下头还是什么？เอาอย่าเขินเนี่ย
我不懂。
你要怎么放？先把这个鱼放下去，然后给它结实是吗？
先放鱼头，
要ใส่หัวปลาก่อนอ่ะ放。
先放鱼头，
โอเค先放鱼头，然后呢？
然后放
แล้วก็ถึงจะใส่ไอ้นี่เขาเรียกว่าไอ้ตรงกระดูกไอ้ตัวที่เป็น
ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น
กลัวไม่จัดนะ กลัวจัดมันก็ตาย เพราะว่า เดี๋ยวพี่ผมจัดอันนี้ป่ะนะจงนะจงนะนะจง
哎，我还知道这个。
我知道你先这个要放อันนี้เดี๋ยววาง จัดมารับรองพี่ชายสวยแน่นอน อาหารลูกชอบ เส้นอย่าเพิ่งถ่าย เพราะ 这个是会滚的是吗？这个是
โอ้ กดล็อกเดือดปั๊บ
อันนี้เขาจะเพิ่ม speed
เพิ่ม speed
ให้ไฟมันเร็ว
อ่า
โอ้ย
好的好的
ๆเหมือนเป็นการแสดง
好的
ไม่ใช่ของจริงใช่ไหมเป็นการแสดง
สุดยอด
เอาไปของจริงของจริง
นั่นคืออะไรนะลูกชิ้น
ไม่ให้ถ่าย
อันนี้เอาทางนู้นใช่ไหมคะ
เดี๋ยวพี่เพิ่ง โอเค เขาจะตัวนี้ไปทำเป็นตัวที่แบบทำความร้อน
ได้ไม่ได้ถ่าย
ตอนนี้โอเคแล้วครับ
หยิบมาก้อนหนึ่งหยิบมาก้อนหนึ่งแล้วถ่าย
นี่เป็นหมูตากแห้งเหรอ แล้วก็ลูกชิ้นข้างในเป็นผัก
บิงโก้ช่วย哪里？ โอเค บิงโก้บอก
ตามสบาย
ได้โค้กครับแก้วเป็นแก้วจิ๊ดนึง น่ารักดี
เนี่ยค่ะบัวลอยอ่ะ
好，自己来自己
กินทีเดียว
อืม เหมือนบัวลอยอ่ะเหมือนบัวลอยน้ำขิง
เรียกว่าหม้อไฟผักดองครับ
这个味道是标准的是吗？
วิ่งไปซื้อมาม่ากันเลยทีเดียว
เขาอาจจะดีใจว่าน้ำซุปเขาอร่อยมาก
ประมาณนั้น
ไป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 เล่นไว้ไม่ได้
ก็เหลือ
ใส่เลยครับใส่เลยเอาเด้อโอ้ยเยี่ยม
ทีเดียวเลยทีเดียวเลย
ไปนิดนึงแต่ว่าอร่อยมากข้างในเป็นไข่
หวานมาก
อร่อย อร่อยมาก
มันหวานมาก
พี่ถึงแล้วเท่าไหร่
หนูกินไป3-4 ลูกแล้ว
ว่าจะได้ดูให้ว่าได้เท่าไหร่
อ๋อใส่ยา
เหรอ
ชอบมาก